สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง GoftGrab Channel นะฮะ ในส่วนของคลิปนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของ boxingstar นะครับ เป็นเกมต่อยมวยนะครับ ซึ่งก็จะสนุกเหมือนกัน ไปดูในของแมตช์เพิ่มเติมก่อน เราค่อยๆเก็บของเก็บอะไรไปนะครับ แมตช์เพิ่มเติมแบบกลุ่ม เอาตัวไหนก่อนดี ดูพลังเขาเอาพลังเรานะครับ ของเรา 1760 นะครับ 1760 รอกะตัวไหนดี เอานี้ดีกว่า ตัวนี้น่าจะโอเคหน่อยครับ แต่งตัวเท่เหลือเกินครับเอาไฟเลยครับ ไป ลุย เป็นยังไงบ้าง ไปเลยครับ ไปครับ เอาอ่ะนะครับโอ้โหเขาโดนเขาสวนว่าโยก โยก แยบ โอ้โห มันหนักจริง มึนเลยครับ ตอนนี้ สวนกลับครับ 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 นี่ครับบล็อกแตกแล้วก็ต่อยอัปเปอร์คัตไปครับ โอ้โหถุงนวมเท่จังว่าฝั่งนู้นนะเอาครับ เอาครับ เอาครับ รู้แล้วครับ ขวา มาทางขวานี่ เราจะได้เปรียบนะครับ เรียบร้อย ลงไปนับครั้งที่สองในยกแรกแน่อดเก่งซะด้วยเรา ไปครับ มาครับ โดนเขามาทีเดียวมึนเลยครับ ตอนนี้ ต้องรีบกดแล้วครับ โอ้โหต้องแบบปั๊มหัวใจอย่างรวดเร็ว แล้วก็สวนกลับครั้งที่สามเนี่ย ถ้าเป็นจริงๆก็มันต้อง TKO แล้วนะ แต่นี่มันเกมนะก็ต้องเข้าใจ แต่ตอนนี้มันน็อกเลยอ่ะ มันเอาให้แบบ ไม่ต้อง TKO อ่ะ น็อกเลย แต่ TKO ก็น็อกเลยเหมือนกัน <laughs> จบเลยไม่ต้องมานับ อันนี้ต้องนับเลย โอเค ผ่านไป ไปเดี๋ยวไปลุยต่อด่านต่อไปครับ อะไรมาบังเนี่ย บังฉันทำไมจ๊ะ ไปต่อเลยครับ ถัดไปแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ทำอย่างนั้นสิ เราไม่ควรบูลลี่คู่ต่อสู้นะครับ ไม่ควรเยาะเย้ย ไม่ควรเหยียดหยามนะครับ เราเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะครับ อะไรไม่รู้กันเนี่ย เอาตัวเนี้ย เอาล่อเลยฮะ เอาเนี่ย ไม่รู้ละ ไปเรื่อยครับ ตอนนี้ เก็บตังค์เก็บของแล้วไปเรื่อย ได้ตัวอะไรมาโผล่หน้ามาก็ใส่หมดครับ ไปนี้ครับ ไปเลย โอ้ย หมัดดอกกุหลาบสวยงามจริง ไอตัวนี้หมัดโดนก่อนเลยครับ ทีเดียวดาว ทำไมงั้นนะเฮ้ย ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง มันฟุกหรือเปล่า หุ้ย เอ้า ทีที่สองก็ดาว เอ้ย เดี๋ยวขอลองอีกทีนะ ถ้าครั้งนี้ได้คือ สมมติฐานนะครับ 100% ครับ หมายความว่าชก3ครั้งดาว3ครั้งก็คือ 100% นะครับ 4ไหมเอา4ไหม4ครับ 100% แน่นอนครับ ใช้งานไป4ครั้งนะครับได้ผล4ครั้งนะครับ เรียบร้อย ต่อย4หมัดน็อก4หมัด โอเคอันนี้ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ต้องมีการทดลองนะอย่างเอดิสันทดลองมากมายนะครับ กว่าได้หลอดไฟที่เราใช้ทุกวันนี้นะครับเอดิสันทดลองเป็นหมื่นๆครั้งนะครับ อย่าบูลลี่เขาเนี่ยทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับนิสัยแบบนี้บูลลี่เขาไม่ดีนะครับ ไม่ดีเลยครับเป็นนิสัยไม่ดีแต่เกมมันทำมาผมก็ต้องนะครับเอาตัวเนี้ยเอาใส่หน้ากากเนี่ยใส่หน้ากากไอ้ใครนะ ไอ้ตัวบินได้อะเทงูใช่ไหม ใช่เทงูไหม ไปลิงเกิลมาครับลิงเกิลมาเทงูใช่เทงูเทงูจมูกยาว ลองครับถ้าถนัดเราเลยครับไปก่อนแล้วครับ ไปก่อนครับไปก่อนครับแล้วก็ไปอีกทีครับ ไปแล้วครับเรียบร้อย ลงไปนอนครับเทงู โอ้คนไทยมันต้องอย่ากาดอย่าแตกครับนี่สองทีแบบสวยๆเลยแบบ โบ๊ะเบ๊ะ แล้วก็โบ๊ะบวบ ลงไปนอนนะครับ ออกมาครับแบบขวาเป็นหลักนี่โอ้โหไปขวาหลอกไปซ้ายเป็นไง โอ้งงครับงงเลยตอนนี้ ลุกไม่ขึ้นแล้วลุกไม่ไหวงงเทงูบอกว่าไม่ไหวแล้วขอนอน เหนื่อยแล้วเกินแล้ว เอ้าผ่านเฉย <laughs> ไม่บูลลี่นะอันนี้ขอไม่บูลลี่ได้ไหมมันกดข้ามเลยได้ไหมผมไม่ชอบเลยอะ แบบไม่สุภาพเลยอะที่แบบ ทำเมื่อกี้ เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยมันกดข้ามยังไงเนี่ย จะกดข้ามโอ้ยไม่เอา เวนแท้ๆเวนแท้ๆนะครับ อีกเรื่อง <laughs> อีกเรื่องไม่เอาแล้ว นิสัยไม่ดีเลยตะกี้ทำตัวแย่มาก ทำไมต้องทำเขาอย่างนั้นนะครับ ไม่ดีนะครับน้องๆหนูๆอันนี้เกมคือเกมนะครับเขาทำมาเพื่อความสนุกสนานนะครับแล้วก็ ใช้ฝึกสมองใช้ฝึกอะไรนะครับ ไปครับตัวละครไปดูว่าเราได้อะไรบ้าง ไม่เอาดีกว่า ลุยเลยดีกว่าวันนี้จะลุยให้ดูอย่างเดียวเลย ต้องมานะแล้วแมตช์เพิ่มเติมนะครับตะกี้จบแล้ว3ไปลีกแมตช์ไอ้ป้องกันอะไรตะกี้ผมไม่สนใจนะครับ ไปครับ มีตังค์อยู่600 กว่าบาทนะไปนี่เอาเว้ยกลัวอะไร เจอแล้วว่า ชุดเท่ป่ะ ชุดโคตรเฟี้ยวเลยโอ้โห โอ้ไปเลยดีกว่า มาใสๆเหรอ นี่ไงหยอกหลอกซ้าย หลอกซ้ายแล้วขึ้นขวาครับหลอกซ้ายแล้วขึ้นขวาครับ หลอกขึ้นขวาต่อครับขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอะไรไม่รู้โยกก่อนครับโอ้โยกพลาดครับ เรียบร้อย โดนท่าเขาไปชุดเดียวเรียบร้อยเลยอะเฮ้ยมันงั้นยังไม่งั้นนะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเราเอาเขาล่วงกัน อุ้ยเอาคืนครับ นี่อุ้ยเดี๋ยวโยกเดี๋ยว เดี๋ยวแน่อันแน่แวบ แวบครับ เรียบร้อยเลยครับ รอจังหวะครับรอจังหวะนะครับ มาจังหวะเลือดเต็มมาเอาก่อนแล้วครับใส่ก่อนแล้วครับ โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันทันแล้ว ใส่อุ้ยหลบอุ้ยโดนหลัง เราเรียบร้อยเลย ยกแรกโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ยกดผิด โอ้พลาดเลยนี่ไงครับ ว่าจะเพิ่มเลือดแน่แต่เขาเพิ่มเลือดก่อนครับ งั้นก็ต้องใส่ก่อนแล้ว ใส่ก่อนแล้ว1-2ครับโบะไปครั้งแล้วเบ๊ะเขาที่หน้าครับเขาอยู่ได้เหรอ เขามาเหมือนกันหลบ หลบหลบหลบ หลบไม่พ้นครับ ไม่รอดอันเนี้ยบอกเลยไม่รอด นี่บอกเลยไม่รอดครับ แต่จะพยายามสู้ถึงที่สุดครับมวยไทยไม่เคยแพ้ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วไม่ ทำ เขาไม่เป่า ไม่เป่าไม่ยอมแล้วนี่ครับเอาคืนบ้างนี่โอ้ยเราช้าไปหน่อยครับ speed เรา down ตอนนี้โดนครับโดนแบบหนักๆเลย โดนหนักๆเลย นี่เขาใส่สักทีครับ สวนกลับไปเลยครับล่วงไปเลยครับ มาหนักๆเรามีโอกาสที่จะฟื้นตัวครับ ไปต่อครับอุ้ยไม่ทันครับเอาก่อนครับ โอ้โห โอ้โหแลกกันครับไม่ไหวเหมือนกัน ตอนนี้ไม่ไหวกันครับ ไปครับไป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 โอ้โหหลบไม่ หลบหลบครับ แล้วใส่ครับ เอาไม้ตายก่อนเลยเอาเขาล่วงครับตอนนี้เอาเขาล่วงครับตอนนี้ เอาเขาล่วงกัน เราจะได้มีเวลาแบบฟื้นตัวฟื้นอะไรบ้างนะครับ ให้มันสูสีกันหน่อยไปเดี๋ยวเจอแน่ จะโอ้โหเรียบร้อยไม่ทันน็อกแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ย ใครมาได้โคตรเก่งแล้ว96% เชียเด้ มีปุ่มเทอร์โบอุ้ยแป๊บนึง โอ้โหแพ้ ตะกี้เป็นแฟนคลับครับเป็นแฟนคลับ แฟนคลับให้กำลังใจครับว่าแพ้แล้วแฟนคลับให้กำลังใจครับตะกี้นะสนใจมันไปต่อไปต่อไปต่อเราไปเรื่องของเราต่อดีกว่าสนใจตัวตะกี้ นะไปลุยลีกยังไงอะ อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยครับขอดูอีกตัวขอดูอีกตัวนะเอาตัวนี้เป็นเหมือนกับทหารเรือเท่จัง เอาไหม เอาดีกว่าไหม ไม่เอา <laughs> ไม่ไหวครับดู skill แล้วสู้ไม่ไหวครับเอานี่ดีกว่า skill โอเคหน่อยเราพอสู้ได้นะครับไปครับ ดาวก็ต่างกันไม่มากเราเป็นต่อเรา เป็นรองครับเราเป็นรองอยู่หน่อยนึง เขาเป็นต่อแล้วนะครับ ไปครับโอ้ยกว่าจะนี่ครับเอาเลย โอ้ย ไวครับตัวนี้ได้ไวนะครับตัวนี้ได้ไวเหมือนกัน โอเครู้แล้ว ถ้างั้นก็สนุกแล้วรู้ตำแหน่งแล้ว อุ้ยหลอกขวามาซ้าย ซ้ายครับ อ๋อเป็นมวยซ้ายเป็นมวยซ้ายเราต้องเล่นซ้ายนะครับ เป็นมวยซ้ายเราต้องโยกซ้ายครับ นี่ครับเอาทิ้งเอาทิ้ง มวยซ้ายโอ้ตะกี้ไม่ได้ทันได้ดูว่า ท่าเขาเป็นยังไงนะครับท่ายืนเขานะครับ สวนกลับเลยครับเบ๊ เราล่วงแทนนะครับความอึดสู้ไม่ได้ครับ ความจริงเมื่อกี้น่าจะสู้ไหวอยู่นะครับเนี่ยใส่ก็ล่วงแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวรอเขาลุกขึ้นมาใหม่นะครับ พลังน่าจะพอๆนะครับ อุ้ยเขาซ้ายเขาเลยถนัดซ้ายไงนะเขาซ้ายนะ โอ้โห เขาต่อเราได้อยู่ครับเดี๋ยวกินขนมก่อน กินแล้วมีพลังไอ้แท่งอันนี้ ไปครับ แยบแยบแยบรอครับแยบรอครับแยบรอครับ แวบหลบครับ หลบแล้วโอ้โหวิ่งไปอัปเปอร์คัตไม่ทันครับโดนเขาล่อมาก่อนครับ เอายับมาก็โดนเอาเหมือนกันนี่มีเหมือนกันเนี้ย กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะลงไปนอนเลย กลัวอะไรหน้าบาง มา ล่อใหม่ครับเดี๋ยวล่อเขาหน้าอุ้ยหมวกสวยไอ้ตัวนี้มันเติม มาแน่เลยอ่ะไม่เติมไม่ได้หมวกนี้หรอก นี่เขาเล่นมานานแล้วนะ เล่นมานานแล้วได้แค่นี้ โอ้อยาก โม่เนี่ยแยบไปเรื่อยๆก็เรียบร้อยครับ เจออัปเปอร์คัตเนี่ยต้องเจอมวยไวครับแยบตอดหน้าไปเลยครับตอดแยบไปเรื่อยครับไปคงไปค้างเลยก็ว่านไปครับ เรียบร้อยครับไม่รอด มันมีแพ้ทางกันอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหสนุกสนานจริงเชียว ไปไงต่ออย่านะอย่าทำอะไรแบบตะกี้นะจ๊ะ โอเคถัดไปเลยครับนี่ ป่าได้คงได้ของได้ตรงได้ตังก็ ลุยมาลุยต่อลุยไหมลุยต่อไหมไปเลยไปดิรออะไรอ่ะ เอาเลยครับโปรโมชั่นวันนี้เหลือหนึ่งครับก็ล่อเลยครับพลังสูง skill สูงเอาใหม่ ไอตัวไหนเด็ดๆไม่สู้หรอกสู้ไม่ไหวครับนี่1-1-1อย่างเงี้ยพอสู้ได้อย่างเงี้ยเอาชัวร์ดีฝ่าเห็นไหมคน เล่นเกมมันต้องวางแผนใช้สมองนะครับ ใช้กำลังเดียวไม่ได้แล้วครับ ฮะ ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนอ๋อหมัดฮุกอ่ะหมัดฮุกอ๋ออันนี้เขาเรียกเป็นสไตล์หมัดฮุกนะครับเอาประคัดได้ครับยังพอได้อยู่ถ้าเราไวนะครับ ถ้าเราไวเราสามารถที่จะสวนเขาได้อยู่นะครับนี่ เนี่ยครับ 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 พาไม่ตายมาหลบหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นครับ นี่ครับสวนเข้าลำตัวครับ ฮุกเข้าลำตัว โอเคนะนี่ฮะอัปเปอร์คัทครับโดมา ฮุกเอาวิ่งจะโยกไม่ทันครับ มาครับอัปเปอร์คัทครับ เดี๋ยวเราจังหวะสวยๆครับนี่ครับนี่จังหวะสวยต้องแบบนี้ครับ แวบ แวบโอ้ยเราเมาหมัดอยู่ครับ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  เอาดิเอาคืนบ้างครับกลัวอะไรอ่ะ เบฟ บาบ โบ นอนนะครับน้ำลายไหลหมดโอ้โห เป็นรอดที่ไหนอะโอ้ไม่ได้อยู่ฮาวีครับรอก่อนเลยว่าไปค้างก่อนเลยว่าอุ้ย โอ้โหเขารออยู่ครับนี่ไงนี่ไง นี่เอาก่อนเลย <laughs> กินแล้วมีพลังใช่ไหมพวกเรา <laughs> อะไร น่ากินแล้วมีพลัง เหมือนกันครับ มาแบบสไตล์ถึก เจอเร็วครับเจอแบบมาแยบแยบ แยบ วันทูวันทูครับแล้วก็โอ้โหโดนฮุก เราจะเอาคืนไม่ไหวครับโดนหนักแล้วกันโอ้ยกสองแกมาไวครับแกมาสุดยอดมาก หลบครับ อัปเปอร์คัตคืนครับ โอ้โหเราโดนก่อนครับตอนนี้ต้องรีบลุกต้องรีบลุกครับต้องรีบลุกต้องรีบลุกอ๋อแยบแยบขอแยบโดนทิ้งอ่ะเนี่ย ใส่เข้าไปค้างก็ทิ้งอ่ะเดี๋ยวรู้กัน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวโดนชุดใหญ่ครับ นี่ครับลุกขึ้นมาโดนชุดใหญ่บอกเลย บอกเลยครับโดนชุดใหญ่ครับ บอกเลยครับนี่ครับ มาครับลุกขึ้นมาโดนอีกครับโดนอีกไม่รอดแล้ว สภาพนี้นะ ไม่ไหวแล้วมันต้องลุกนอนไปนอนไปไอ้ทิศ งั้นแน่ ต้องนอนแล้วไม่ไหวแล้วต้องนอนนะครับ <laughs> ไม่ไหว ก็บอกไหว ไหวก็ต้องบอกไหว แล้วให้ร่างกายเป็นตัวพิสูจน์ <laughs> ไปต่อครับ เก็บของไม่เรื่อยครับตอนนี้นี่เลยของเปิดเดี๋ยวสั่งก่อน8 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยว่าใหม่ หมดเนื้อเรื่องไปหมดเนื้อเรื่องสักรอบสองรอบดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองดูกันนี่ผ่านมาแล้วนะตอนแล้วผมได้ของอะไรมาเจอไอ้ตัวเนี้ย มา บายานี่ มาลุย แล้วก็ ไฟสี มาแล้วจ้าลิงเกิลจ๋า ลุยต่อเลยจ้าลิงเกิล เอาครับเอาครับโอ้โหเลือดเขาเยอะเลือดเขาเยอะเหมือนกันนะ เลือดเขาเยอะเหมือนกันนะเลือดเขาเยอะเราต้อง เอานะครับ ค่อยๆต่อไปครับต่อค่อยๆต่อไปครับค่อยๆต่อไปครับ นี่ครับค่อยๆต่อไปครับ ต่อไปครับต่อไปต่อเอาครับเอาครับเอาครับ เอาครับเอาเลยครับหลบสิครับรออะไรโอ้ยไฟช็อตมานะครับ สวนครับ โยงแล้วสวนเลยครับตอนนี้ มาเนี่ยครับ ก็มาดีครับ โอ้โหจะอัปเปอร์คัตไม่ทันครับ นี่ครับเอาก่อนแล้วครับเอาก่อนแล้วเอาก่อนแล้ว เลือดเราจะหมดครับต้องเอาเขาให้ลงก่อนเอาเขาให้ลงก่อน โอ้โหเขาต้องโอ้โห ก็หมายความว่าจะให้เขาลงก่อนเรานะครับแต่ เราลงก่อนนะไม่เป็นไรครับ เขาลงไปหนึ่งเราลงมา โอ้โหโชลีเคนทำไมอะลูกนี่แบบนี้ไปสิ นั่นสองแล้วเขาลงสองเราลงหนึ่งโอเคลุ้นอยู่ มีลุ้นครับมีลุ้น โอ้โหเพิ่มพลังครับไม่สนแล้วเป็นไงอะเขาลงพลังอะ อ๋อช็อตช็อตช็อตแล้วไงอะช็อตแล้วไงอะ ช็อตช็อตแล้วไงอะเอาเว้ย แหมกลัวไหนอะ ลงมาแล้วโถ เลือดคนไทยไม่เคยกลัวคนที่ไหนอ่ะมาเจอกัน นายน็อก <laughs> ไม่ใช่ 8 9 น็อกนะ 8 9 10 นะ 8 9 น็อก <laughs> พูดผิดไปนี่สลับไปนี่ไป ตื่นเต้นครับมาได้ของผ่านด่านแล้ว โอ้โห อ้าวแชร์กดไปงั้นเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ้าวมาต่อเลย ไปครับ ผ่านด่านแล้วไปด่านด่านแปด แปด เก้าทีละเก้า เชดโด ยังไงต่อ คุยกันไปคุยกันมาไงไม่รู้เดี๋ยวค่อย คุยกันในหมดในเรื่องครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์ Subscribe ยังไงกดแชร์ให้เพื่อนดูกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ